จะเป็นโลอะไรจ๊ะ อา ลูกเรือ อืม เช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  ดาวน์โหลดไฟล์ เออ เก็บขยะไป <coughs> เอาปฏิกรณ์รั่วไหล ปฏิไก่รั่วร้อน ปฏิไก่รั่วร้อนปฏิกรณ์รั่วไหล เอาเจ้าเอ้ย ย้อนเวลาตอนนี้แล้วจะทันไหมไหนเนี่ย คุณมาย้อนเวลาอะไรเนี่ย โอ้โห ใครย้อนเวลาวะดูว่ามันจะไม่ทัน เอา เอา โอเค เอ้ยชานเชจุบแจง เอาอะ โอ้โห โอ้โห อนาถ อนาถ
ครับผม มีอะไรอยากจะสารภาพไหมครับ
ไม่ใช่เขานะเตงขอสารภาพจากใจจริง
ไม่ใช่เขาจริงๆหรอกครับจานเจเมื่อกี้คือแจนจะบอกว่า
เป็นคนที่ย้อนเวลาได้ถ้ามีใครย้อนเวลาได้มาเถียงกับผมเลยอะ
แล้วทำไม เมื่อกี้คุณ
เอ้า
คุณไม่เห็นศพหรอแล้วคุณเห็นศพหรือเปล่า
ผมเห็นแต่ผมดู skill ผมอยู่ว่ามันครบห้ามันมันจะ reset หรือยังผมผมจะได้กดแต่ว่ามันยังรีไม่เสร็จ
แต่
เพราะว่าผมใช้ไปคุณจำได้ไหมตอนสามสิบวิแรกเริ่มเกมอ่ะผมใช้ไปแล้วมัน delay อีกหนึ่งนาที
แต่เลือดของพี่กิตอะคือมันค่อยๆไหลออกมาเลยนะแล้วทำไมคุณเห็นศพคุณไม่โหวตคุณวิ่งออกมาทำไมครับถ้าคุณย้อนเวลาได้
คือจุ๊บแจงมาในเอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ผมบอก
โอ้แบ็คหก
อ้าว
คุณคุณสภาพคุณสารภาพไวเกินอ่ะ
แบ็คแจ็คมันก็ยิงสิ
โอ้ย
เอ้ยเออใช่
เมื่อกี้ไม่ถึงบอกเลยว่าเจจะสารภาพแบบนี้เลยเหรอ
เวรกรรม
เฮ้ย
คือพี่ก่อน
ลูกเรืออย่าง
พี่อ่ะเห็นคนในห้องไฟหนึ่งคน ไหวๆแล้วอยู่ดีเขาก็หายไปไม่รู้ว่ามุดท่อหรือว่าโดนดูดไป
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
ปลาอีกแล้วเหรอ
เนี่ย มั่ว
เมื่อกี้ ที่เกิดขึ้นคือแบ็คแจ็คเดาจันเจใช่ไหมแล้วจันเจออกไปแล้วไวท์แจ็คเดาไอ้ปางเหรอหรือไง
หรือไอ้ปางเป็นคนโหวตและไอ้ปางโหวตผิด
หักเหลี่ยมเฉือนคม
อุ้ยน่ากลัวแต่ที่รู้กูตายอีกแล้ว อ่ะเราตามดูคนนี้ดีกว่าเนี่ย จักรพรรดินีของเราเนี่ย เนี่ยนาซาเนี่ย ดึงผมไปเนี่ยไปฆ่าเนี่ย ดูที่เขาจะ หามุมที่จะสามารถดึงคนมาฆ่าได้หรือเปล่า เขาจะเอ้ยวุบวับวุบวับ <coughs> โอ้ย อาจจะดึงคนมาฆ่าใกล้ๆท่อก็ได้จะจะไปรู้ อ่ะเดี๋ยวยืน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 ใกล้ท่อ จะยังไงฮะโอ้ไม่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 ฆ่าไม่ฆ่าโอ้ไม่ฆ่า โอ้ เอาปาราชีว่ะ เอาแต่ไม่เดินติด เดินติดกันทั้งคู่ฮะ แป้งเอาฮะทัชชี่จะจัดไหมหรือว่าอยู่ด้วยกันฮะคู่นี้ ทำการปิดไฟ อ่าตอนนี้ตะไม้ได้ แป้งเชื่อใจนะฮะ นี่เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ ไม่มีใครเจอศพตะไม้ฮะอยู่ที่ว่าแป้งจะออกไปตอนไหน อ้าวแป้งอยู่ท่อยาวๆงี้ก็ เพลินๆเลย ไม่กล้าออกไม่กล้าออก ทำมันเนียนว่าเออมาสแกนตัวมาสแกนตัวเฮ้ยสแกนตัว มีคนเจอศพครับ ทัชชี่
ยังไง
นี่
ผมเห็นพี่ไม้ นอนแก้ผ้าอยู่ที่ ห้องไฟครับ
เฮ้ย แสดงว่าการตายของเขาอะ
เขาสดหรือไม่สดหรือเน่าแล้ว สภาพของเขา
ยังกำลังสดๆเลยครับผมเพิ่งแก้ผ้าเลยครับ
อาบน้ำหรือเปล่า
ผมอะเปิดกล้องวงจรปิดตลอดเวลานะ
ครับผม
เห็นพี่ป๊อปกล้ามโตครับ
ครับ
อ่า
อ่าเขาอยู่ห้องพยาบาลข้างบน
เฮ้ย
แล้วเขาโดนขังไว้
ใช่
มันมีช่วงประตูปิดอะทุกคน
แต่ว่าห้องพยาบาล มันเชื่อมกันหรือเปล่า
ไม่แน่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคือแจงอะอยู่ทางด้านขวากำลังวิ่งมาใช่ไหมแล้วแจงเห็นพี่ชาโม่วิ่งจากซ้ายกำลังมาขวา
อ่าใช่ โอ้แต่ไกลไกลมาก
แต่ว่าศพไม่รู้ว่าตายนาน
หรือยังไงยืนยันได้ว่าดูกล้องวงจรปิดแล้วมีใครเดินมาแถวๆเฮ้ย
เอ้า
ชาโม่เรียบร้อยฮะโดนแบ็คแจ็คฟาดไป
เกิดอะไรขึ้น พี่โม่ตายเพราะใคร
แบล็คแจ็ค
เอาแล้ว
คิดว่าชาโม่น่าจะเดาผิดนะชาโม่เป็นแบ็คแจ็คแล้วเดาลูกเรือผิดแน่เลย เอ้า วิญญาณปรากฏตัวใครเป็นวิญญาณเนี่ย เอาละ เพราะฉันคือวิญญาณทุกทรมาน แอบดีอ่ะเนี่ยตะไม้ตะไม้เป็นวิญญาณฮะเอ้ยนาซาเห็นว่านาซาจะจับนาซาจับวิญญาณนาซาจับวิญญาณเรียบร้อยก็เข้าไปในรูนั้นเรียบร้อยกันไป นะฮะนาซาจับวิญญาณนะฮะ แป้งสนใจทำวิธีเดียวกันไหมฮะล็อกห้องแล้วก็ทำการเชือดนะฮะ จะยังไงฮะเอ้ยฮัชชี่มาว่ะเรียบร้อยครับโดนเชือดไปดิฮะ แป้งก็ลงท่อครับเหมือนเดิมฮะห้องสามห้องนี้มันเชื่อมต่อกันนะ อ่า นี่ซาโบทาถ้าให้ไปทางนั้นฮะ เออข้าฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะฮะ ไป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  เออแก้ล่างแก้ล่างมีฮะแก้ล่างล่างไม่มีฮะแป้งอย่าอย่าแก้แป้งอย่าแก้นะกับแป้งแก้ได้เร็วไปหน่อยนะ เอาจุ๊บแจงมาฮะ เออเรียบร้อย อ่ะมีคนดูกล้องฮะเอ๊ะ แล้วก็ดูกล้องทำไมไม่เห็นนะ เอ๊ะ ป๊อปกล้ามโตอ่ะ ป๊อปกล้ามโตอ่ะจุ๊บแจง เฮ้ยถ้าแป้งฆ่าเนี่ยแป้งชนะนะแป้งฆ่าหรือเปล่า เอาแป้งวาร์ปดิวาร์ปมาสักคนวาร์ปมาสักคนดิ เออ เรียบร้อยครับ
จริงว่าแล้ว
โอ้โห
แจงว่าแล้วพี่แป้งชัวร์เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ sabotage อะปกติพี่แป้งจะแบบว่าวิ่งกวนนี่วิ่งใส่แจงเลย
อะไร
นี่ถ้าไม่มี sabotage จะวิ่งไปโหวตแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ๊แป้งโหดมากเจ๊แป้งฆ่าคนไปเรื่อยไปเปื่อยเลยรู้ไหมว่าหนูตายได้ยังไง
แป้งเห็นฉันได้ยังไง
หนูโหวตผิดยังไงล่ะหนูคือไวแจ็ค
เอาละ
ชาโม่ก็โหวตผิดอ่ะ
คือถ้าเกิดว่า ความรู้ใหม่เพื่อนถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ผีในระยะที่มากๆ
จะเห็นผีครับ
เราจะสามารถเห็นเงาผีได้แล้วฉันเดินวิ่ง
วิ่งแป้งอยู่ก็เดินชนเฉยเลยมันบ้า
ใช่
จะเป็นโรอะไร ขอโรหนุกๆหน่อยอ่าลูกเรือ เอาล่ะครับโอ้โห quest อยู่ใกล้ๆเลยนะหวังว่าคุณจะไม่โดนปาดอะไรตรงนี้ รีบเลยฮะ ปาบปั๊บ ไป quest ไหนก็ดีไปซ้ายก่อนดีกว่าฮะ quest ซ้าย เออเข้าซ้ายลงไปล่าง แต่นั้นทำท่อน้ำน่าจะนานหน่อย อ่ะเนี่ย quest นานๆนะนานเพราะว่าเล่นในมือถือแล้วมันมาเล่นในคอมไง เออ เออเอ้ยโอ้โห ยิ่งทำยากๆอยู่เอา <coughs> เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็ตายตรงไหนทัชชี่เห็นป่ะ
ตายสองสยองขวัญ
เมื่อกี้มีย้อนเวลาด้วยอ่ะ
อ่า
ใช่
มีมีศพหนึ่งขวาบนแต่ผมไม่แน่ใจว่าใคร
แสดงว่าย้อนเวลาเสร็จแล้วตายเหรอ
ปางตายตรงกลางเลยฮะในห้องที่เก็บถังน้ำมัน
อ่าถ้างั้นจุ๊บแจงคืออยู่ตรงห้องพยาบาลขวาบน
ผมอยู่ซ้ายล่างอ่ะห้องน้ำ
รู้ได้ไงว่าจุ๊บแจงอยู่ห้องพยาบาล
ก็เพราะผมเห็นศพคนนึงแต่ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่าใครแล้วมันโดนย้อนเวลาก่อน
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่ามันอาจจะเฉียดฉิวระหว่างย้อนเวลาจะทำยังไงให้เราสามารถย้อนเวลาปลุกชีวิตศพขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้ยากมากอ่ะ
มันต้องห้าวิอ่ะตาย
ภายในห้าวิ
ย้อน
เออคุณคุณจะรู้ไหม
คุณต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วเอาหมอไปชุบ
เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ
คุณต้องเห็นว่าคนฆ่าต่อหน้าอะไรเงี้ยเห็นศพต่อหน้าแบบเลือดกำลังไหลแล้วคุณกดกดย้อนเวลานะผมว่าน่าจะทันช่วงนั้น
อ๋อช่วงที่เลือดมันแบบปรี๊ด
เออเลือดกำลังไหลออกมาตอนนั้นผมว่าน่าน่าจะย้อนทันนะ แต่ตะกี้คือย้อนเสร็จปุ๊บ skill เสร็จปุ๊บเอาแล้วตายผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยใครกดใครกดอะไรใครกดอะไรหรือเปล่า
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ก่อนนะ
ผมไม่รู้เพราะผมไปไปกรอกผมไปกรอกน้ำอยู่ล่างซ้าย
โอเค
แล้วใครโหวตผม
ให้แม่
เหยื่อ
คุณกรอกน้ำให้แม่
อันเชเหรอ
เฮ้ย
แม่ใช้ไปกรอกน้ำ
นัวนะนัวนะ
กรอกไม่เสร็จซะด้วย ไม่เสร็จสักที ไปกรอกให้เสร็จๆนะ <coughs> เราจะรีบทำให้เสร็จค้นมาย้อนเวลา โอเค สองเครื่องด้วยเนี่ย เนี่ย แค่สองอันเนี่ยใช้เวลาไปประมาณห้านาทีแล้ว กว่าจะเสร็จ ไปห้องอาวุธดีกว่า ไปยิงจิ้วจิ้ว เออ ไฟดับอีก อ่ะไป เห็นหางตัวเองพวงๆอ่ะ เฮ้ยมันมันมันเร็วจังอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ปาด
ทำอะไรเลย
ปาดอะไรขนาดนั้นนะ
หมดทำไมอ่ะ
ขนาดนั้นอ่ะ
ทำไมคุณฆ่าเร็วขนาดนั้นน่ะ
ยังไม่ทันจิ้มใครเลยอ่ะ
แป้งแป้งจิ้มแป้งฆ่ายัง
ยัง ยังไม่ทันจิ้มใครเลย
ทำไมฆ่าหมดเลยเหรอ
พี่ไม้เหมาหมดเลยเหรอ
ผมฆ่าไปแค่สามสี่ตัวเองสองตัว
โอ้สามสี่ตัวมันก็คน
ขถามหน่อยทัชชี่เมื่อกี้ทัชชี่คือคนย้อนเวลาถูกไหม
ใช่ผมนะ
โอ้โหดีนะไม่จิ้มไม่งั้นตายไปแล้วเนี่ย